กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่นหนึ่งและรองสองนะคะ เด่นหนึ่งที่แอดให้เข้านอยพิเศษ สามตัวบนและสองตัวบน หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะคะ สรุปเลขเด่นเข้าทั้งหมดแค่นอยเดียวนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้าง เลขรองที่แอดให้งวดที่แล้วก็คือรองสองนะคะ ก็เข้านอยเฉพาะกิจสองตัวบน สาม สอง สรุปเลขรองเข้าแค่นอยเดียวเช่นกันนะคะ งวดที่แล้วทั้งเลขเด่นและเลขรองที่แอดให้ไปเข้าทั้งหมดสองนอยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เป็นสายลูดหรือสายวิ่ง แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้าง ตัวเจาะงวดที่แล้วที่แอดให้คือ สอง สาม นะคะ ซึ่งก็เข้านอยปกติ สอง ตัวบน สาม สอง สรุปตัวเจาะที่แอดให้ก็เข้าแค่นอยเดียวเช่นกันค่ะ งวดนี้เข้าอย่างละหนึ่งนอยนะคะ แต่แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ถูกรางวัลในงวดที่แล้ว หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้น และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ และที่สำคัญฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ช่อง แอดจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ และมีประโยชน์มาให้ เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมกันทุกวันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่ค่ะสำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นวันนี้ เด่น สอง รอง เจ็ด ตัวเจาะ ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด สาม หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด แปด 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 เก้า ศูนย์ และ เก้า หก ชุดสามตัว สาม แปด แปด หนึ่ง หก เจ็ด สาม สอง เจ็ด และ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ